นี่ครับผมที่เด็ดตัวนี้ เป็นยังไงครับผม แบบใหญ่ได้นี่ ว้าย โอ้ อย่าวันโมลุกนะครับหลาย อู้แบบใหญ่เลย เทียบมือครับผม เต็มฝ่ามือเลย เอ้าแกะเบิ่งเป็นจังได สวัสดีครับผม <coughs> พอกับผมอีกคือเก่าครับผมพานมั่ว มื้อนี้ก็วันที่สิบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ได้เลิกงามยามดี แกะต่อครับผม หนึ่งลัง อีกลังหนึ่งอยู่ทงหุ่นครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม นี่ ตรงนี้จะเป็นลังเอามาเลี้ยงนะครับ <coughs> บ่ใหญ่ปานใดประมาณ สามสี่ ถาดนี่แหละครับผม สามสี่ ชั้น แต่ว่าอีกลังหนึ่งครับผม พูนครับผมอยู่เถียงต้นตาล บักใหญ่ครับผมตัวนั้น เดี๋ยวสิพาแกะครับไปครับผมลุยใส่สุด ครับผมเขาก็ได้ไปแปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม มา ลุยกันเลยครับผม นี่ครับผมมันจะเม็ดชิมีใช่ มีโตมีตนอยู่ ฮัลโหลมีใครอยู่ข้างในไหม ฮัลโหล วู้ มีอยู่ครับผม มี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  สวัสดีชาวโลก ทำอะไรกันอยู่ครับผม มีเสียงตอบรับอะไรไหมนอกจากเสียงบินบึงบึงนี่ เป็นอย่างไรครับผม ตุยตุยตุย ของแงะๆเบิ่งเนาะครับเนาะ อ้าว <laughs> ตอนบินปิดคลิปผมครับโอ้ <laughs> แต่ว่ามันคือบ่เป็นสันเป็นฐานนะครับ เป็นอิหยังล่ะแนวนี่ โอ้ยบ่เป็นท่า <laughs> ฐานต่อยยังเป็นแนว นั่นเนี่ย ก็ไปมั่วซั่วเลยครับ นี่ โดนดุมสกรรม อืม เอาให้เบิดครับผมเอาซ้ำเอาได้ เรียบเดน เห็นบ่เนาะ เฮ้ย ลอยถาดครับผม ต่อลอยถาด นี่ครับผม ก็บ่เป็นสิ่นเป็นอัน <laughs> มุนว่ามันหมาหย่ำ <laughs> ไปครับผม ห้างต่อไป นี่ครับผมที่เด็ดตัวนี้ เป็นยังไงครับผม แบบใหญ่ได้นี่ เฮีย ที่เด็ดอยู่นี่ครับผม บ่ได้เลี้ยงนะครับมาอยู่เองต่อตัวนี้ มาอยู่เองโดยธรรมชาติ บ่สูงปานใดครับ ประมาณห้าหกเมตร ห้าเมตร ความสูง ไปครับผม ลุยพอกันถึงปุ่นตะ งาเข้าปุ่น <laughs> นี่ครับผม เอามาใกล้ห่างมาแล้ว อืด แบบใหญ่เลยครับมาใกล้ๆว้าย ไปลุยครับผม ผูกเสือกก่อนอันดับแรก ครับผมนี่ก็มัดเสือกเดียวเรียบร้อยแล้ว นี่ มันอยู่นอกนะครับผม แกะอะไรตรง แกะอะไรตรงปาด ย้อนลงไปแกะข้างล่าง โอ้แต่ว่า หูขนาด บ่ทันแตกหั่งมาใส่เลย ขึ้นมานั่งตะโดน สงสัยสิ้นกับคนอยู่กับคนเนาะ อืมขนาดเหยียบง่าอยู่นี่ โอ้เริ่มปิดแมสจมูก ฮะลุยตัดครับผม เด้อขอเด้อต่อเอ้ย เริ่มมาแล้วครับผม มาเด็กๆน้อยๆครับ ดู เยาวันโมลุมนะครับหลาย เป็นพันครับผมเป็นพัน ขาดแล้วบน รู้สึกว่าจะทะลุเสือครับตัวหนึ่ง <laughs> ที่ขั้นๆอยู่บ้าน โอ๊ต แก่เสือครับผม <laughs> รุดแล้ว รุดแล้วครับผมรุดแล้ว ขึ้นแล้วครับผม ย้อนลงไปข้างล่าง ว้าย เดี๋ยวลุ่มสกรรมแล้ว ไปเจอกันข้างล่างครับผม ครับผมลุยต่อลุยต่อ <laughs> หลังจากใส่เขาบ้าค่ะนี่ บ้าสอด <laughs> อย่าเอามาแก้ขางกองไฟ อือแบบใหญ่เลย เทียบมือครับผม โอ้ จานลุ่ม อู้ เอาอีกละมันปิดคลิปไปอีกละต่อ <laughs> เดี๋ยว ไปเอาผ้าก่อน เนี่ย กระเป๋ายังคือใหญ่ครับถีบอยู่ โอ้ โอ้เมียทั้งในก็ยังแบบหลายอีก จังไรล่ะตั้งกล้องครับผมตั้งกล้อง เดี๋ยวเอางานอีกคนเอาก่อน อุ้ยเบิ่งความยิ่งใหญ่ มันเป็นใหญ่ดีเลย <laughs> ขอเตียวอีกจักลูก ป๊าด เต็มฝ่ามือเลย เอ้าแกเบิ่งเป็นจังได โอ๊ด นี่ เห็นสัตว์บ่ล่ะเห็นสัตว์ บาดแรกเป็นยังไง หมูยังครับ อู้งากระเสียบเพราะงา นี่ อุ้ย มีตัวแบบเป่งๆเลย นี่ที่เอ็ดอยู่นี่ของแท้ หืม คุณต้องกระมังเยอะกระมังตรงเนี่ย อุ้ย แท่งเดียวนี่ก็บักนักเลยนี่ โอ้ยทราบว่าเขาก็ตีกันหมดเลยนี่ อู้ นักถึงเลย ตัวใหญ่คือว่า เอา อู้ แต่ละอันหนักขนาด อู้ รุดไปแล้วตัวหนึ่ง อืม อืม ปัดเมียอยู่สิ เอ้ามันมีงาตัวตัดอยู่ตรงนี้ ตัวนี้มีผลอย่าง
ตั้งเสียการ หัวอะไรหัวเขาไปแตก
อือหือ มันสิมีแมนตีนี่นี่
ตายแล้วเนี่ยมันมันรู้สึกว่าเอา
อื้อหลุดเลย อู้
มันล้างไง
ยังยังมีอีกอยู่ เอ้ย
น้ำแดง
ขาดเนี่ย เบิด
เออ เอาเอามันมันละเอารู้ว่าเราเกี่ยว
เอ้ายังมาอีกเรื่อยๆตัวนี้
ใช่ใช่
ห้างเดียวครับผม กะละมังหนึ่ง โอ้ <laughs> หนัก จังบ่ อุ้ยเป็นกระมัง ห้างเดียว จังบ่ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบซ้ำนี้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม แบบเยอะ อย่างอยู่ประจักษ์เมียมันก็ได้